สวัสดี
สวัสดี ค่ะ
ไม่บอกก็รู้ว่าคุณอยู่ในรายการเด็กอวดดีค่ะ
ใช่เหรอ
วันนี้อยู่กับน้องๆนักกีฬาอะไรคะ
วูซู
วูซู
ค่ะ
วูซูนี่ก็คือหนูเนี่ยรู้จักกีฬาชนิดนี้กันได้ยังไง น้อง
พี่เล่นมาก่อน
ค่ะ
พี่ไหนคะพี่ใครคะ
พี่หนูค่ะ
พี่มาร์ค พี่ของหนู
พี่ชาย
พี่เหรอพี่ไม่ได้เล่นนะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ค่ะ พี่ของหนูค่ะ
แล้วพี่หนูเล่นแล้วหนูก็คือยังไง
ใส่แว่นด้วย พี่หนูตัวใหญ่กว่า
คือ ตอนแรกหนูก็ ร้องเรียนแค่เทควันโดแล้วแม่ก็จับมาเล่นวูซูเลย
อ๋อแล้วมาเล่นแล้วเป็นไงคะ
เหมือนกันเลยค่ะ
ก็ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยชอบ
แล้วตอนนี้อ่ะก็ไม่ค่อย
ตอนนี้ชอบแล้วค่ะ
ตอนนี้ชอบแล้ว
ชอบแล้ว และหนูมั่งอ่ะใบบัว
อยากเล่นเองค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อขี่รถผ่านแล้วหนูก็ลองเข้าไปซ้อม
เหตุผลแต่ละคน
พ่อขี่รถผ่านแล้วบอกพ่อจอดจอดก่อน
หนูขอเข้าไปดูก่อน
หนูขอซื้อขนมแป๊บนึง แล้วหนูไปดูแล้วไงต่อ
แล้วก็
เดิน
ลองเล่นแล้วก็เล่นเลย
เข้าไปเลย
เล่นเลย
เดินเข้าไปเลยอ๋อเล่นวูซูเกิดเลยก่อนเลย
อ๋อ
เล่นเทควันโดก่อนดีป่ะ
เล่นเทควันโดมาก่อนพื้นฐานนี่ก็คือมาจากเทควันโด
ค่ะ
แล้วตอนนี้ทิ้งเทควันโดเลย
ยังค่ะ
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 ยังเล่นอยู่ค่ะ
ยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่นะ มันคือมันไปซ้อมด้วยกันได้หรือไง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซ้อมด้วยกัน
อ๋อและอย่างมินินี่เล่นมากี่วันแล้วคะ
ซ้อม กี่วันแล้ว
เป็นเดือน
ฮะ
เป็นเดือนค่ะ
หนูเล่นมาตั้งแต่
หนูเล่นพร้อมกับมินิ
กี่ขวบแล้วหนูกี่ขวบ
ไม่ถึงเดือนหรอหนู5 ปี6 5หรือ6
ไม่
อายุตอนเนี้ย ตอนนี้8
เออก็แปด
น่าจะ7ตอนนี้
ไม่ ไม่นับตอนเล่นตอนแรกดีตอนแรกแล้วเอ็งก็หยุดไป 2เดือนนะ
เอางี้นะคะเอางี้นะคะ
ตอนนี้อายุ7หรือ8
เดี๋ยวถ้าใครจะพูดเนี่ยพี่ต้องบอกเลยนะคะว่ากติกาคือต้องยกมือนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พูดก่อนน้องมินิเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบคะ
7
ตอนนี้กี่ขวบคะ
8ค่ะ
โล่งใจคิดว่าจะบอก5 หนูเล่นมาปีหนึ่งแล้วนะคะ
ถึงปีแล้วเหรอ
น่าใช่ค่ะแล้วหนูเอาเวลาไหนไปซ้อมกันคะ
ก็
หลังเลิกเรียนค่ะแล้วก็ปิดเทอม
หลังเลิกเรียน แล้วก็ปิดเทอม
วันละกี่ชั่วโมงเอ่ย
วันละ
ตั้ งแต่
10 โมง
5 โมง5โมง6 โมง1 ทุ่ม
อะ มั่วตั้งแต่ 10 โมง
2 10 โมง
11 12 13
ตอนนั้นคือ
ตอนเปิดเทอม
14 เฮ้ย
คือใช้เวลาหลังเลิกเรียนนะคะในการซ้อม
ก็
แล้ว
5 โมง 6 โมง
ก็ตอนปิดเทอมก็
ปิดเทอมก็ซ้อม
4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมงเอางี้นะคะพี่เห็นเด็กคนอื่นอะที่แบบจะต้องดูเล่นมือถือเล่นเกมอะไรเงี้ยหนูเอาเวลาไหนไปทำตรงนั้นบ้างไหมคะหรือว่าไง
หลังซ้อมกีฬาเสร็จค่ะ
อะไรซ้อมเสร็จ2
ซ้อมกีฬาเสร็จ
ทุ่มอะค่ะ
ค่ะแล้วหนูใช้
แล้วก็
ขอจุบนะ
เวลาไปกับพวกนั้นนานกว่ากีฬาไหมคะ
สั้นกว่าค่ะ
สั้นกว่า
สั้นกว่าอ๋อ ทีนี้หนูไปเลยวูซูน้องใบบัวไปโชว์เลยว่าท่าไหนที่หนูคิดว่าพี่จะทำได้อ่ะไปดูสิ
หนูรู้
ตั้งใจนะคะตั้งใจ
ตั้งใจเลือกให้อย่างดี
มีการสั่นมีการสั่นมีการสั่น
ทั้ง
มีการสั่น
นี่คือท่าอะไรคะ
ท่าควายค่ะ
ท่าควาย
ควาย
ควายค่ะ
ควาย
ควาย
ควายค่ะ
ภาษาไทยหรืออะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ
ท่าควายอ่ะค่ะน้องมินิไปค่ะน้องมินิมินิตั้งใจลูก
ควาย ทำอะไร
ลูกน้ำลูกน้ำลูกน้ำ
ไม่ต้องทำอ่ะ
ลูกน้ำไปสู่ความมุ่งมั่น
มินิท่าอะไรลูก
ขึ้นมาเถอะ
สะพานโค้ง
โอ้
หนูเชื่อว่าพี่ทำได้
เลย
พี่หนูยกมือตั้งนานแล้วนะ
นี่คือสะพานโค้งใช่ไหมคะ
ค่ะต่อไปพี่ไมกี้ค่ะ
ไม่เอา
พี่เขายังไม่ทำ
ไปค่ะเราต้อง
เชิญค่ะ
พี่ปุ้ยยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวพี่ต้องทำเดี๋ยวพี่ดู
หนูยกมือตั้งนานแล้วพี่ไม่ได้ฉีกขาค่ะ
หนูยกมือคนแรกเนี่ย
เดี๋ยวหนูรอแป๊บ
ท่าฉีกขาค่ะ
แล้วยังไง
ให้หนูก็ยังไม่ฉีกให้
ให้
กระโดดถีบก่อน
นี่ค่ะขา
แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงอะลูก เมื่อไหร่มันจะถึงพื้นคะ
ต้องรอเส้นยืดอีกค่ะ
รอเส้นยืด ก็อีกสักเป็นปีไงคะ
ไม่ถึงปีค่ะ
ไม่ถึงปีหนูจะยืดได้แน่นอน
ค่ะ
ต่อไปพี่ลูกน้ำค่ะต่อไปพี่ลูกน้ำค่ะ
น้องเจ้านายไป
ตายแล้ว
ไปไงตรงนั้นมันมีอะไรดีถึงไปอยู่ในรูเลย
เป็นที่กักเก็บความอาย
ต่อไปเจ้านาย
เจ้านายแล้วท่าไหนครับท่าไหนที่ยาก
ท่าอะไรอ่ะ
เร็วดิเดี๋ยวพี่จะได้ทำตาม
เอาเลยท่าวอร์มท่าวอร์ม
ท่าว
อร์ม
เร็ว
เร็ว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 ตีลังกาตีลังกาเลยยังคิดไม่ออกเลยแล้วตีกาหลัง
ตีลังกาไม่ได้เจ็บแขน
ทำอะไร
เฮ้ยมันไม่ใช่อะ
คนอ่ะ
เอาดีๆ
โคตรง่ายมึงลง
เจ้านาย
ทีละคนทีละคน
เจ้านาย
ปุ๊บ
โอ๊ยเดี๋ยวพี่ข้าง
ผิดข้าง
ไม่เอาตีลังกาเขาจะตีนะ
สองท่าติดค่ะสองท่าติดค่ะ
อันนี้ท่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะถามบัวค่ะหนูไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่รู้ ไม่ได้เล่น
ไปลูกน้ำลูกน้ำคนสุดท้าย
ตีลังกาตีลังกาตีลังกาตี
เอาเลยเอาเลย
แปะ
เอาละค่ะนี่นะคะคือสิ่งที่น้องๆได้จากกีฬาวูซู เดี๋ยวเราจะมีนี่ค่ะโชว์เด็ดจากน้องๆนะคะที่น้องๆเขาโชว์แบบว่าเต็มชั่วโมงเลยเดี๋ยวไปดูว่าวูซูนี่มันแบบ
ทำพลาดนิดหน่อย
สวยงามแล้วก็แบบทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแค่ไหนไปดู
ไปเลย
เย้
豪气豪笑万重浪，热血热胜红日光，胆是铁打，骨是精钢，胸襟百千丈，眼光万里长，誓奋发自强，做好汉，做个好汉子，每天要自强，热血男子，热胜红日光。让海天为我聚能量，去开天辟地，为我理想去闯。的波高涨，游看碧空广阔浩气扬，既是男儿当自强。昂步挺胸，大家作栋梁，做好汉，用我百点意，要出千分光，做个好汉子，热血热长义，热胜红日光。
让海天为我聚能量，去开天辟地，为我理想去闯。的波高涨，游侠的空广阔豪气扬，既是男儿当自强。昂步挺胸，大家作栋梁，做好汉，用我百点二，要出千分光，做个好汉子，热血热长义，热胜红日光，做个好汉子，热血热长义，热胜红日光。豪气豪笑万重浪，热血热胜红日光，胆是铁打，骨是精钢，胸襟百千丈，眼光万里长。誓奋发自强，做好汉，做个好汉子，每天要自强，热血男子，热胜红日光。让海天为我聚能量，去开天辟地，为我理想去闖。的波高漲，又看的空廣闊豪氣揚，既是男兒當自強。昂步晴空，大家作動向，做好漢，用我百點意，要出千分光，做個好漢子，熱血熱腸義，熱勝紅日光。
สวัสดีคุณครูทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ครูตุ๊กตากับครูเบนซ์นะคะ เดี๋ยวต้องถามก่อนเลยว่ากีฬาวูซูเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันคือกีฬาแบบประเภทไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
กีฬาวูซูเป็นกีฬาของประเทศจีนนะฮะเป็นมวยจีนหรือที่เรียกกันว่ากังฟู นะฮะก็จะเป็นที่แพร่หลายในเมืองจีนเหมือนกับมวยไทยในบ้านเรา
อื
กีฬาประเภทนี้ก็จะเป็นที่นิยมมาก
ม
ในประเทศจีนแล้วบ้านเราตอนเนี้ยกำลังแบบ ผลักดันเข้าสู่กีฬามหาวิทยาลัยแล้วก็เริ่มนิยมกันมากขึ้นจำนวนเด็กในการเข้ามาฝึกซ้อมก็เพิ่มมากขึ้นเพราะว่า เด็กๆอ่ะจะก้าวระดับ อนุบาลประถมมัธยมแล้วก็ เป็นโควต้าเข้าสู่รั้วมหาลัยก็จะมีกีฬามหาลัยรองรับอยู่ตอนตรงนี้
อ๋อ เป็นสะพานเชื่อม
เป็นสะพานเชื่อมเลยค่ะตอนนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเหมาะสมกับเด็กๆเหรอคะกีฬาประเภทนี้หรือว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ค่ะ เด็กๆทุกเพศทุกวัยก็ในการออกกำลังกายของผู้สูงอายุเราก็มีในแขนงนี้เหมือนกันที่เรียกกันว่าไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ อ๋อ
ในวูซูก็จะมี3ประเภทด้วยกันก็จะมี ประเภทไล่ลำประเภทต่อสู้แล้วก็ประเภทราชสีห์
ค่ะ
สามชนิดนี้อยู่ในอีเวนต์ของวูซู
ค่ะ
ที่ทำการแข่งขันระดับสากลตอนนี้ค่ะ
อืม
อืม
ร่ายรำนี่ก็คือเหมือนกับที่เราเห็นพวกอาม่าอากงไปไทเก๊กกันอะไรอย่างงี้ป่ะคะคล้ายๆไหม
อ่านั่นก็จัดอยู่ในหนึ่งไร่ลำจะมีแข่งในชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะรุ่นเนี้ย
โอ้
ผู้สูงอายุมีแข่งด้วยฮะ
ค่ะ
ส่วนในกีฬาแห่งชาติเยาวชนแห่งชาติก็จะเป็นในลักษณะของเด็กประถมมัธยม
ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยก็จะอยู่ประมาณปีหนึ่งก็ยังพอเล่นได้แต่ตอนนี้เราผลักดันเข้าสู่กีฬามหาวิทยาลัยเป็นกีฬาสาธิตแล้วก็จะมีรองรับไปอีกแมตช์หนึ่ง
อืม
สำหรับเด็กที่เข้าสู่มหาวิทยาลัย
อืม ค่ะ สำหรับเมืองจันทร์เองมีน้องๆที่เล่นวูซูกันมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อก็เยอะเยอะตอนนี้เยอะมากเรียกได้ว่าแบบเป็นที่นิยมมากเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่สวยงามชุดสวยอาวุธสวยแล้วก็อุปกรณ์มันน่าเล่นทุกชนิดอะฮะเด็กๆเขาก็จะสนุกกับการฝึกซ้อมมากกว่าเทควันโด
อื
คือตอนนี้เราทำอ่ะก็จะมีเทควันโดด้วย
ม
วูซูแล้วก็ยูยิสู
ยิวิสู
ประเภท martial art เกือบทั้งหมดอ่าใช่ดาบไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ยิมนาสติก
อ่า
มันจะครบหมดเลยที่ยิมตอนนี้
ค่ะ
เด็กเขาสามารถเอาไปเป็นพื้นฐานที่ว่ามันใช้ต่อเนื่องในทุกชนิดกีฬาที่เราเปิดอยู่ได้ทุกอย่างเลย
อืม ค่ะพูดถึงเรื่องของการถึงทีมชาตินี่ต้องถาม น้องเบนซ์เลยนะคะน้องเบนซ์นี่คือเป็นนักกีฬาทีมชาติสุดยอดมากๆเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบคะ
ครับ ครับ ครับผม ประมาณอายุ12ถึง13ครับ
ลอ
หรือประมาณม.1ครับผม
อ่าอ่า
เริ่มเล่นเข้ามาเลยครับแล้วก็เข้ามาเราก็ไม่รู้ว่ามันคือกีฬาอะไร
อ่าอ่า
ตอนที่เราเข้าเรียนในสมัยตอนรุ่นมัธยมนี้ครับเห็นรุ่นพี่ๆน้องๆเขาฉีกขากันเราก็คิดว่ายิมนาสติกในคราวนี้เราชอบผาดโผนตีลังกาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับพอเข้าไปคืออะไรคือวูซูวูซูคืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
พอเล่นได้มันประมาณสักช่วงหนึ่งครับประมาณสักเดือนสองเดือนครับคือ ก็รู้สึกแบบไม่ไหวเหมือนกันคือแรกๆคือแบบการซ้อมนี่คืออาจจะค่อนข้างจะนิดหนึ่งไม่ได้โหดมากครับแต่ว่าหนึ่งเขาจะฝึกในเรื่องของการยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะฮะ
ค่ะ
ก็มันจะต้องฉีกขาได้มันเป็นการผสมผสานหลายศาสตร์ของกีฬาครับยิมนาสติกก็ได้เทควันโดก็ได้คาราเต้ก็ได้แบบ
อ่าอ่า
หลายอย่างมาประยุกต์กันในคำว่าวูซูตัวเดียวนี้เลยนะฮะ
อ่า อ่า
ก็ ใช้เวลาฝึกฝนมาก็ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับตั้งแต่อายุประมาณ13ครับตีว่าประมาณ13นะครับก็ผลักดันตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็เราก็ศึกษาจากของต้นฉบับเลยที่เป็นของจีนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ดูของทีมชาติของแต่ละประเทศของเขาเนี่ยฮะก็ มาพัฒนาตัวเองจนตัวเองขึ้นมาในระดับเป็นตัวแทนจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศ
กี่ปีได้เป็นตัวแทนจังหวัด
ก็ ประมาณสมมุติถ้าเทียบจากม.1ที่ผมเริ่มเล่นใช่ไหมครับผมได้เป็นตั้งแต่ตอนม.2เลยครับ
อืม โอ้ปีเดียวโอ้โห
ใช่ครับประมาณเนี้ยครับ
แล้วก็เป็นทีมชาติตอน
ตอนอยู่ประมาณม.6ครับม.6ครับ
18
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่ากีฬานี้แบบว่าต้องใช้ระยะเวลากับมันนิดนึงครับใช่ว่าแบบว่าเราเล่นปุ๊บแล้วมันจะบูมเขาเรียกอะไรจะเก่งเลยเงี้ยเพราะว่า
เออ
มันต้องใช้แบบเขาเรียกว่าสรีระที่แบบ ต้องใช้การฝึกฝนค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของตรงนี้ด้วยเนี่ยครับ
อืม มันต้องต่อเนื่องไหมสรีระของเราถึง
ใช่ครับ
ใช่
จะแบบ
ใช่ครับ
ยืดหยุ่นนะ
เพราะทักษะทางด้านร่างกายต้องมีการฝึกซ้อมตลอด
ใช่ครับ ถ้าหยุดไปประมาณเดือนหนึ่งคือต้องฟื้นฟูใหม่หมดเลยครับ
ใช่
หรอ
ใช่ครับถึงพื้นฐานจะยังอยู่เหมือนเดิมแต่แค่พูดถึงในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อครับ
น้องๆยิมนาสติกเลยอะน้องๆยิมนาสติกมีคะแนน
ใช่ครับ
อ๋อตอนนั้นที่ไม่ไหวเป็นไงคะติดสาวหรือไง
ท่ายากมีอะไรเนี่ย
<laughs> เกิดจากการเหมือนนะครับเราทำท่ายากครับแล้วก็เหมือนมันต้องกระโดดลอยบนกลางอากาศ
อ่าอ่า
ซึ่งบิดเกลียวอะไรพวกเนี้ยครับแล้วลองลงมาเหมือนขามันกระดูกมันไอ้นี่เลยครับเหมือนมันเดาะแล้วมันหลุดเลยเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยต้องพักประมาณเดือนหนึ่งเลย ก็ถ้ากลาย
แต่ไม่ท้อ
ไม่ครับ ก็จริงๆหมอบอกให้พัก1 เดือนแต่จริงๆผมหายก่อน1 เดือนครับ
โอ
ใช่ครับได้แบบเราก็แบบพยายามดูแลแล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งสม่ำเสมอครับด้วยความที่อยากจะกลับมาเล่น
้ ค่ะ อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับใช่ครับ
อืมแล้วตั้งแต่ที่เล่นมามันได้อะไรกับตัวเราบ้างคะ
อย่างหลักๆเลยครับที่ได้แน่นอนเลยช่วยด้วยความที่เราเข้าใจก็คือ ในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกอะไรครับมวลกล้ามเนื้อหรือว่าสรีระต่างๆของร่างกายเรานะครับแล้วก็ในส่วนประกอบที่สองมาที่เราจะได้จากกีฬานี้ก็คือหนึ่งด้วยแบบเราเป็นกีฬาที่นำเข้ามาใหม่แล้วก็เริ่มมีการต่อยอดเข้าสู่ไประดับมหาลัยนะครับ
ค่ะ
ก็ มันก็เลยมีผลพวงไปในเรื่องของทุนการศึกษาการเข้าเรียนต่ออะไรตรงเนี้ยครับ
โควต้า
ใช่เป็นโควต้าใช่ครับใช่ครับ
โควต้าพิเศษเลยเพราะว่าเรามีความสามารถพิเศษไง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมมหาลัยก็คือจะเลือกเราก่อน
ใช่ครับ
อื ม
ตรงนี้ก็เด็กๆก็จะได้ผลประโยชน์ไป
มันสามารถไปต่อยอดได้
ค่ะค่ะ
ครับประมาณเนี้ยครับ
ค่ะอ่ะครูตุ๊กตามีอะไรแนะนำไหมคะ
ก็ ตอนนี้นะฮะก็อยากจะให้เด็กๆหันมารักสุขภาพเล่นกีฬาแล้วก็ ก้าวนำไปสู่การศึกษาที่ดีมีอนาคตที่ก้าวไกลแล้วก็อีกอย่างบ้านเราผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนกีฬาสูงมากแล้วก็รู้สึกว่าเด็กๆเขาก็มีกำลังใจก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างสมาคมกีฬาแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกโยท่านนายกอิซูลแล้วก็ท่านประธานชมรม
ค่ะ
นะพี่โต้งเรานะก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีเด็กๆตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีกำลังใจในการฝึกซ้อมที่หนัก จะยังไงก็ไม่ย่อท้อแล้วก็จะทำเพื่อจังหวัดจันทบุรีเราต่อไป
อื้อหือเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ดูเทปนี้นะคะแล้วก็อาจจะสังเกตลูกของคุณเนี่ยตั้งแต่ยังเล็กๆเลยใช่ไหมคะอายุนี่สักประมาณ4-5ขวบ
ใช่ ก็5 ขวบขึ้นก็โอเคแล้วเนาะ
5ขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็อาจจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะความ
ค่ะ จะมีการยืดหยุ่นที่ว่าเราสามารถฝึกได้ง่ายกว่าเด็กที่ว่าอายุเยอะแล้ว
เด็กโตใช่ไหมคะ
จะนานกว่า
คือ ถ้าเห็นลูกของคุณเนี่ยอาจจะมาในแนวนี้แหละในแนวต่อสู้ในผาดโผนถ้าหากว่าไปเล่นเองอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าอันตรายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาเข้าสู่การฝึกซ้อมนะคะกับโค้ชกับครูที่มีทักษะแล้วก็มีความสามารถนี่ก็คือจะช่วยให้ลูกของคุณนั้นก็คือมีทักษะการเล่นที่แบบดีแล้วก็
ค่ะ ใช่ อ่า ค่ะแล้วก็ห่างไกลจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่ายาเสพติดด้วยค่ะตรงนี้กีฬามีส่วนช่วยมากเลย
อืม ใช่ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับครูตุ๊กตาแล้วก็น้อง
คร
ครับ
เบนนะคะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราลารายการไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ